รถตู้โดยสาร หนึ่งในระบบขนส่งสาธารณะ ซึ่งได้รับความนิยมจากประชาชน แต่เราจะมีวิธีลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อต้องใช้บริการได้อย่างไร ไปดูกันครับ หนึ่ง หากมีอาการไข้ ไอ จาม ควรหลีกเลี่ยงการเดินทาง สอง สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน สาม หลีกเลี่ยงการเดินทางช่วงเวลาเร่งด่วน สี่ ระหว่างยืนรอรถ ควรเว้นระยะห่างจากคนรอบข้าง สอง เมตร ห้า เมื่อขึ้นรถแล้วควรนั่งห่างกันหนึ่งที่ เว้นหนึ่งที่ หก งดใช้โทรศัพท์มือถือขณะเดินทาง และหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เจ็ด เมื่อหยุดพักรถ ให้เปิดประตูหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ วันนี้มาลดเสี่ยงเลี่ยงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยการห่างกันสักพักนะครับ